ใช่ อยากรู้ไง เพราะว่าเคยใส่มาแล้วไงมัดคอร์ดแต่เป็นอันนั้นเป็นเป็นแบบ หนัก หนักเลย
ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ ดีโชคดีเพราะว่างานวันเกิดเขาเอ่ออากาศแอร์เย็น
โดนขังเหรอ
เขาบอกแล้วเขาเตรียมมาเขาจะไปแน่ แต่ว่าไม่รู้มา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้มาแบบไหน
ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้
สรุปวันนั้นมีถ่าย
ไม่ได้มาสูงอะจะหลับ
เฮ้ย
ตื่นกี่โมงอะจำไม่ได้ วันเกิดฟลุ๊คผมบอกแล้วว่าผมไปแน่นอนนะแต่ว่าไปสภาพไหนรอลุ้นเอาแล้วกัน ไม่ไม่คือวินาทีที่เจอจะเห็นผมอยู่ในสภาพไหนอะ
อ๋อ
ให้ไปลุ้นเอาเอง ทุกคน อ่าผมอาจจะแอบอยู่ใต้พื้นอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็
เหาะมาเลย
แล้วก็มุดดินขึ้นมา ใช่ใช่โอ้โหลงมาจากแบบอ่ะเริ่มไปไกลแล้ว
นี่ผม